คนแปลงร่างคนนี้อดีตเธอเคยโดนเพื่อนทั้งห้องล้อ ไอ้อ้วน ไอ้หมู จนไม่อยากไปโรงเรียน สุดท้ายยอมลดน้ำหนักแต่ผิดวิธี เกือบเสียชีวิต หมอบอกว่าถ้าไม่ลดน้ำหนักคุณจะอยู่กับโรคเหล่านี้ไปทั้งชีวิต สู่จุดเปลี่ยนครั้งสุดท้าย ไปพบกับเธอครับ คุณบุ๊คคนแปลงร่างครับ เคยน้ำหนักเยอะสุดเท่าไหร่
พีคสุดคือ เก้าสิบ ค่ะพี่บอย
เก้าสิบ
ใช่
และใช้ชีวิตยังไงตอนแบบพีคสุด เก้าสิบ
ก็คือเราเป็นคนที่ตัวใหญ่มาตั้งแต่เด็ก แล้วตอนเด็กๆก็เหมือนกับว่าคุณแม่ก็จะเลี้ยงเราด้วยกินเมื่อไหร่ก็ได้ กินตอนไหนก็ได
คือ
้
หิวก็อยากให้ทานแหละ
น้ำอัดลมนี่คือแบบชอบมาก
แล้วตอนเด็กๆอ่ะจะเจอเพื่อนๆล้อคุณบุ๊คมีไหม
ใช่ อันนี้สุดๆเลยค่ะพี่บอย
อ่าฮะ
คือตอนหนูเด็กๆอ่ะเคยไหมคะว่าแบบคนทั้งโรงเรียนหัวเราะเยาะ เพราะว่าเราแตกต่าง หนูต้องเล่าเหตุการณ์นี้ก่อน เหตุการณ์นี้มันเกิดจากวันไหว้ครู
อือฮึ
หนูเป็นเด็กที่มีความมั่นใจระดับหนึ่ง เพราะว่าแม่ไม่เคยแบบอ้วนผอมเนี้ยเขาจะไม่สนใจเรื่องพวกนี้อยู่แล้ว
อืม อืม
เขาก็จะชื่นชมเราตลอด
อืม
แล้วเราก็จะมีความมั่นใจว่าไม่เป็นไรฉันเป็นตัวของฉันเองได้ แต่มันจะมีจุดวันไหว้ครูอะค่ะ เขาจะหาตัวแทนขึ้นไปบนเวที ให้ไปลองทดสอบก้มไหว้ก่อนก้มกราบให้ดูก่อนว่าเฮ้ยสวยไหมคนนี้ทำดีไหม แล้วหนูก็เป็นหนึ่งในตัวแทนเอาตัวเองขึ้นไป
อือฮึด้วยความมั่นใจของเราคิดว่าน้ำหนักไม่ใช่เป็นเรื่องที่ทำให้เราเป็นอุปสรรค
แล้ว ใช่ อุปสรรค ใช่ แล้วคราวเนี้ยตอนที่เราก้มไหว้อะก้มกราบครูแบบว่าโชว์ให้เพื่อนเห็น
ครับ
ได้ยินเสียงหัวเราะ หัวเราะแบบตอนที่เราก้มกราบ แล้วเขาก็หัวเราะฮือกันขึ้นมา
อืม
แล้วก็ตกใจ เฮ้ย เราทำอะไรผิดปะวะ
อืม
เสร็จพอเนี้ยหนูก้มกราบครั้งที่สอง เขาก็หัวเราะอีก หนูว่าเป็นอะไรอะเกิดอะไรขึ้นอะ
อืม
สรุปคือหนูอะอ้วนจนพุงมันดัน แล้วก้นมันกระดกขึ้น แล้วมันตลก แล้วก็คนทั้งโรงเรียนก็เริ่มแบบล้อเราว่าเราเป็นตัวประหลาด
รู้สึกยังไงบ้างตอนคนล้อ
เสีย self ค่ะพี่ มันเสีย self แล้วมันรู้สึกว่าไม่รู้ว่าจะทำตัวยังไง
อืม
ตอนนั้นคืออยู่บ้านเราก็เป็นคนที่รักของแม่ของพ่อเนาะ
อืม
แต่พออยู่โรงเรียนอะเรากลายเป็นคนที่โดนชังโดนเกลียด
ถึงขนาดชังเลยเหรอ
เพื่อนหลายคนค่ะ เพื่อนผู้ชายเด็กผู้ชายที่ยังแบบไม่ไม่ได้แบบสนใจเพศตรงข้ามอย่างเงี้ย
อืมอืม
เด็กๆเนาะมันก็จะแบบล้อกัน เห็นคนนี้แบบหน้าตาตลกแปลกก็เริ่มล้อแล้ว
อืม เคยไม่อยากไปโรงเรียนเลย
มันก็ถึงขั้นนั้นนะพี่ เพราะเราไปแล้วเรารู้สึกว่าโดนคนไม่ชอบเรา
อืม
บางทีนะพี่หนูเดินเดินอยู่ข้างถนนอะเด็กที่ขึ้นรถรับส่งอะค่ะ อีอ้วนอย่างเงี้ยก็มี
โห
คือแบบเราก็หันไป เอ้า เราทำอะไรผิด
ไม่บอกว่าอ้วน
<laughs> คือตอนนั้นเราก็คือเราไม่รู้จะพูดยังไงอะพี่
อ่า
หนูก็ต้องแบกรับเรื่องนี้มาตลอดตั้งแต่เด็ก
อืม แล้วคนสนิทของเรามีปกป้องเรามั่งไหมฮะ
ไม่ค่ะ
มีเพื่อนสนิทไหมตอนเด็ก
มี เพื่อนสนิทเพื่อนรักอะไรอย่างเงี้ยมีเพื่อนในกลุ่มในแก๊งอะมีแต่พอเริ่มมีแบบว่าใครหลายคนมองแล้วไม่ดีนู่นนี่นั่นเพื่อนก็จะแบบไม่กล้า
อืม ก็จะเฟดไม่ปกป้องเราเลย
ใช่เฟดเราก็เลยต้องสู้ด้วยตัวเราเอง
อืม
หนูก็เคยตีกับเพื่อนผู้ชายด้วยนะพี่
ยังไงอะ
ก็ก็แนวที่แบบแนวนี้แหละ
เขามาล้อเราอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ แล้วเรารู้สึกว่าไม่มีใครปกป้องเราแล้วเราก็เลยต้องปกป้องตัวเองเราต้องโปรเทคตัวเองเราก็เลยใส่ไปเลย <laughs> ก็น่าจะสูสีแหละค่ะเพราะว่าตอนนั้นหนูก็ตัวใหญ่ไงเออหนูก็แบบเอาตัวน้ำหนักตัวหนูทุ่มใส่
อ่า ชนะไหม อืม
ครั้งแรกตอนมหาลัย
ผิดวิธีใช่ไหม
ถูกต้อง
ทำยังไงบ้างพี่อยากรู้ว่า
คือมหาลัยอ่ะต้องเล่านิดนึงค่ะตอนมหาลัยอ่ะเด็กเริ่มโตเป็นสาว
อืมอืม
พอเราเป็นสาวเราเห็นเพื่อนเราหุ่นดีๆกันทั้งนั้นเลยเราก็เลยแบบอยากหุ่นดีเหมือนเขา
อืม อือหือ
พอเราอยากหุ่นดีเหมือนเขาปุ๊บเนี่ยเราก็เลยแบบเหมือนกับว่าเริ่มด้วยการลดอดอาหารผิด
อดเลยเหรอ
อดเลยค่ะพี่ใช้คำว่าแบบ
หนึ่งวันไม่ทานเลยเลยนอกจากน้ำหรือว่าของไม่มีน้ำตาลหรือว่ายังไง
ใช่บาง ไม่เลยค่ะไม่เข้าใจโภชนาการ
อือหือ
ก็คือรู้แต่ว่ากินน้อยก็คือผอมแค่นั้นเลยแล้วมันก็ทำได้จริงๆค่ะ
อืม มันลงไหม
มันลง
ตอนนั้นก่อนที่เราจะลดน้ำหนักเราน้ำหนักเท่าไหร่
ประมาณแปดสิบ
แปดสิบ
ลดเหลือประมาณห้าสิบห้า
โหยี่สิบห้าโล
ด้วย ด้วยการอดอาหารใช้เวลาครึ่งปีค่ะ
ครึ่งปีไม่ทานอะไรเลยเหรอคะหรือว่าทานน้อยมาก
ใช่ค่ะ น้อยมากค่ะพี่ถ้ารู้สึกว่าทานเยอะคือออกออกเลยค่ะพี่
แล้วจะมีแรงเหรอ
นั่นน่ะสิ
<laughs>
<laughs> นั่นน่ะสิอันนี้คือจุดเปลี่ยนครั้งที่สองของหนูค่ะ
อันนี้คือปีหนึ่ง
อันนี้คือเริ่มแบบปีหนึ่งปีสอง
อืม
เริ่มแบบตามเพื่อน
อือฮึ
เราเห็นเพื่อนเราหุ่นดีกันเยอะเราก็เลยเริ่มแบบลดน้ำหนักด้วยวิธีนี้
เคยจะข้ามถนนเกือบถูกรถชนเหรอ
ใช่วันนั้นนะคะไปซื้อข้าวพอซื้อเสร็จแล้วกำลังจะข้ามถนนอยู่ดีภาพตัดอะพี่เหมือนหน้ามืดเรารู้ตัวนะคะ
อืม วูบ
อยู่ดีเหมือนมีคนปิดไฟอะค่ะทั้งที่เรากำลังจะเดินแล้วเสียงแตรรถมันดังมากแบบอี๊ดแบบเขากำลังเบรกรถเนี้ย
อืม อืม
แล้วป้าคนที่ขายกับข้าวเขาก็ตะโกนเรียกแล้วดึงเราเข้ามาก็คือเราเกือบแบบจะโดนรถชนตรงนั้นเลยเพราะหน้าเรามืด
อืม อื ม อืม
นั่นแหละคือจุดเปลี่ยนที่หนูรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้แล้วฉันจะอดอาหารต่อไปไม่ได้แล้วก็เลยฝืนตัวเองกลับมากิน
อือหือ
แต่พอมันได้กิน <laughs> มันก็เลย
อร่อยเนาะ
อร่อยมากตะบะแตกเหมือนเดิมค่ะพี่
ขึ้นไปเท่าไหร่
ขึ้นไปนู่นเลยค่ะเก้าสิบ
ทิ้งตัวเลย
ไม่มีอะไรจะต้องมีแรงบันดาลใจในการทำอะไรทั้งสิ้นแล้ว
อ่า แล้วทำไมลุกขึ้นมาแปลงร่างอีกรอบหนึ่ง
เรื่องสุขภาพเลยค่ะ
อืม
เพราะว่าตอนนั้นนะหนูมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับเป็นภูมิแพ้บ่อยแล้วก็มีอาการปวดเข่าปวดข้ออะไรเงี้ยเหมือนกับว่าเราไม่ได้ดูแลเรื่องโภชนาการตัวเองก็กินเหมือนที่เคยกิน
อือหือ อืม
กินน้ำอัดลมกินอะไรเงี้ยตลอดแล้วก็กลับมาเด้งเสร็จคราวนี้หนูไอไอหนักมากไอประมาณแบบ สามสี่ เดือนติดอะพี่แบบที่ไม่ใช่โควิดอะค่ะ
อืม อ่าฮะ
ไอไอไอเราก็เลยไปหาหมอเฉพาะทาง
ครับ
หมอทักคำแรกเลยค่ะหนูไม่ต้องทำอะไรเลยไม่ทันได้ตรวจเลยอ๋อเนี่ยอ้วน
อืม
ลดไหมล่ะถ้าลดหายนะ
หมอไม่ได้บูลลี่เราใช่ไหม
ไม่ หนูแบบหนูเข้าไปพูดกับหมอว่าหมอหนูมาหาหมอเพราะว่าคอหนูไม่ดีแล้วหมอบูลลี่หนูได้ยังไง
อือฮึ เอออืม
หนูก็พูดหนูไม่ได้มาเรื่องลดน้ำหนักค่ะหนูมาเรื่องคอหมอก็นั่นแหละแล้วหนูก็เลยบอกว่าโหคงลดไม่ได้แน่เลยว่ะ
อืม กลัวลดไปก็ไปเป็นเหมือนเดิมอีก
ถูกค่ะ
หน้ามืดอีกอะไรอีก
ใช่แต่ทีนี้เราอะไม่เคยออกกำลังกายหนูเกลียดการออกกำลังกายพูดอย่างนี้ดีกว่าพี่บอย
อืม
หนูไม่ชอบออกกำลังกาย
อืม
แล้วหนูจะทำยังไงให้ตัวเองชอบ หนูก็เลยรู้สึกว่าเอาเว้ยครั้งสุดท้ายละลองดูลองด้วยการสะกดจิตตัวเอง
ทำอะไรสิบนาที
หนูตื่นมาหนูแค่แบบยืดตัวอ่ะยืดตัวให้ได้รู้สึกว่า healthy แล้ววะวันนี้
อ่ะ
healthy แล้ววันนี้ healthy
เดี๋ยวก่อนเป็นคนตลกเหมือนกันนะเนี่ยเราอะ
จริงจริง
<laughs> ก็คือเหมือนแบบว่าออกมายืดปกติไม่ทำอะไรเลย
อ่า ไม่ทำอะไรเลยค่ะ
เออทำอย่างนั้นอยู่นานไหม
เกือบสองเดือนนะพี่
ลดลงไปกี่กิโล
ตอนนั้นยังไม่ลดค่ะพี่ ต้องต้อง
<laughs> ก็
เรียวเลยเอาเรียวๆเลยคือตอนนั้นยังไม่ลดแต่
ก็มันสิบนาทีขยับตัวแค่นี้มันไม่ลดหรอก
อ่าใช่ แต่แค่เปลี่ยนนิสัยตัวเองก่อนเราแค่รู้สึกว่าเราไม่เคยทำ
อืมอืม อืม
อะไรที่เราไม่เคยเราต้องฝืน
อืมฮึ
พอเราฝืนนะเราก็เลยรู้สึกว่าเอาที่มันง่าย
อืม
ง่ายแล้วเราไม่ฝืนตัวเองจนไม่อยากทำต่อพี่เข้าใจไหม
ทำอะไร
เออหนูก็ยืดตัวยืดตัวพอยืดตัวได้สิบนาทีอ่ะฉันสบายใจละ
อืม
ฉันก็เพิ่มเป็นสิบห้านาทีแล้วกัน
อืม
เริ่ม bodyweight กับตัวเอง
อ่า
แต่เริ่ม bodyweight บ้างเล็กๆน้อยๆอะค่ะพี่มีนิดๆหน่อยๆ
อือหือ
สิบห้านาทีพอเริ่มรู้สึกว่าเออทำได้นี่หว่า
อือหือ อืม
อ่ะขยับเป็นครึ่งชั่วโมงแล้วค่ะนี้
อ่าฮะ
เริ่มมีเหงื่อ
อ่าเหงื่อเริ่มออกเพราะสิบห้านาทียังบางทียังไม่มีเหงื่อนะ
อ่า ใช่ โอ้ยยังไม่ทันหายใจเลยค่ะ
ยังไม่ทันเหนื่อยเลย
<laughs> ก็เริ่มแบบเริ่มมีเหงื่อแล้ว
อืม
เริ่มแบบโอ้เริ่มหน้าตาเริ่มเปลี่ยนไปแล้ว
และตอนนั้นโภชนาการเราทำยังไง
เราก็เน้นแบบว่าถ้าเราออกกำลังกายเราต้องลด fat ตัวเอง
อืม
ก็คือแบบพวกน้ำตาลพวกแป้งแล้วก็ต้องให้เลี่ยงไปก่อนแล้วก็เน้นโปรตีนเข้ามาเสริมกล้ามเนื้อให้ตัวเองเพราะเราเป็นคนอ้วนที่ไม่มีกล้ามเนื้อ
อืม อืม ครับ
ค่ะหนูก็เลยแบบเริ่มศึกษาว่าทำยังไงให้เตาเผาเรากลับมา
อืม
ก็คือการสร้างกล้ามเนื้อ
อืม
หนูก็เลยเน้นการรักษากล้ามเนื้อ recovery มันด้วยการกินโปรตีน
อืม
เสริมเข้าไป
อืม
เนี่ยค่ะก็เลยแบบเน้นโปรตีนแต่ยังไม่อดนะคะก็คือแบบให้ตัวเองกินเป็นเวลา
ค่ะ
ตัดพวกน้ำหวาน
ของจุกจิก
นี่คือ ตัดเลย
ใช้เวลาตรงนี้กี่ปี
ถ้าตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ประมาณปีกับอีกเจ็ดเดือน
ปีเจ็ดเดือนเองเหรอตอนนี้เหลือเท่าไหร่คะ
ใช่ค่ะ ตอนนี้เหลือประมาณหกสิบสอง หกสิบสามค่ะ
หกสิบสองหกสิบสามจากเก้าสิบโล
ใช่ การสะกดจิตตัวเองให้ออกกำลังกายทุกวันนะพี่อันนี้คืออุปสรรคหนูเลยเพราะหนูไม่ชอบออกกำลังกาย
อืม
ทุกวันนี้หนูยังไม่ชอบออกกำลังกายเลยพี่เชื่อไหม
แต่ก็ยังต้องทำ
ใช่ค่ะ
อืม
อันนี้คือต้องทำไปเรื่อยๆเพราะว่าเราไม่อยากกลับไปเป็นคนเดิมอีกแล้วเราพอแล้ว
อืมสุขภาพก็ไม่ดีเนาะ
ถูกค่ะ
น้ำหนักก็เยอะ
รู้สึกสบายตัวขึ้นเยอะเลยค่ะ
อืม
<laughs> สุขภาพดีขึ้นค่ะแล้วก็ปวดข้อปวดเข่าไม่มีแล้วไมเกรนไม่มีแล้ว
อืมแล้วตอนนี้ maintain ตัวเองยังไงบ้าง
ออกกำลังกายเล่น weight training เป็นประจำเพื่อรักษากล้ามเนื้อ
อาทิตย์หนึ่งเล่น weight กี่วัน
ถ้าอาทิตย์หนึ่งหนูจะ weight ประมาณสี่วันค่ะ
สี่วันก็เยอะนะ cardio ล่ะ
ใช่ cardio สองวันค่ะ
cardio ทำอะไรไม่ชอบออกกำลังกายพี่อยากรู้
เดินชัน
เดินชัน
ง่ายๆเลยค่ะ
วิธีนี้ดีที่สุดเลยครับเดินชันจริงๆผมว่ามันช่วยนะแต่สองวันน้อยไปหรือว่าจริงๆต้องแบบอาทิตย์หนึ่งหกวันอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห
วันละกี่ชั่วโมงวันละสามสิบนาที
ชั่วโมงครึ่งค่ะ
ชั่วโมงครึ่งก็ถูเยอะนะ
ใช่ค่ะ
โอเคงั้นพอแล้วสองวันพอ
<laughs>
เอาเวลาไปทำงานดีกว่า <laughs> โอ้ชั่วโมงครึ่งเยอะนะ
คือ ใช่ถ้า heart rate เรามันยังไม่ไม่เกินร้อยสี่หนูก็เดินเรื่อยๆชั่วโมงครึ่งเลยค่ะ
มีเป้าหมายต่อไปไหมครับ
เป้าหมายหลักๆสำคัญของหนูเลยก็คือหนูอยากเป็นคนแก่ที่ไม่เป็นภาระใครหนูอยากแก่มาเรายกน้ำดัมเบลหนักๆได้พี่มันเท่อะ
อืมอืม
แก่ตัวมาเราเราเดินคล่องเราไม่ปวดเข่าเราไม่เหมือนคนอื่นเงี้ยเราไม่เป็น เอ็น ซี ดี เอส เราไม่ติดเตียง
อืม
หนูอยากเป็นคนแก่อย่างนั้นค่ะ
วันนี้มีอะไรอยากจะบอกคนแปลงร่างมั้งครับ
บอกทุกคนนะคะที่กำลังท้ออยู่ว่าให้อภัยตัวเองไม่ว่าเราจะทำผิดทำพลาดมาเคยแบบว่าลดน้ำหนักผิดวิธีมาเราให้อภัยตัวเองได้เสมอค่ะแล้วก็ไม่ว่าเราจะเคยลดผิดวิธีมาก่อนหรือว่ากำลังพยายามอยู่นะคะขอให้ทุกคนนะคะสู้ๆนะคะเพราะว่าบุ๊กก็ทำได้ทุกคนก็ทำได้แน่นอนค่ะ
และนี่ก็คือบุ๊คคนแปลงร่างครับ